สวัสดีครับ ผมผู้ดูแลเว็บไซต์ shareforex.net นะครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการสมัคร Gmail นะครับ เพื่อนำไป ใช้งานในการสมัครบัญชีต่างๆ เกี่ยวกับ การเปิดบัญชีMoney Booker หรือ Forex for You เนี่ยฮะ ก่อนอื่นเพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ Google ครับเนี่ยฮะ ครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ฮะ เข้ามาที่คำว่า Gmail ครับ เนี่ยฮะ Gmail ครับคลิกเข้าไปครับ ก็จะมี กรอกชื่อผู้ใช้มีรหัสผ่านนะแต่เพื่อนๆมาที่นี่ครับสร้างบัญชีฮะ ครับ โอเค คราวนี้ให้เพื่อนๆกรอกครับชื่อ สะดวกเป็นไทยหรืออังกฤษก็ได้ฮะแต่ผมแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษฮะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ผมจะกรอกฮะ ชื่อจริงนามสกุลจริงยิ่งดีนะฮะ ช่องนี้เป็นช่องที่ตั้งชื่ออีเมลนะฮะให้เพื่อนๆลอง ใส่ชื่ออีเมลเป็นชื่อตัวเองชื่ออะไรก็ได้ฮะแต่ว่าห้ามซ้ำกับคนที่เขาใช้อยู่ก่อนแล้วนะฮะ ผมจะลองใส่เข้าไป โอเคฮะถ้า ไม่ซ้ำนะฮะก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าซ้ำเนี่ย มันจะฟ้องฮะ ครับ มีคนใช้แล้วนะฮะอีเมลนี้ก็ให้เพื่อนๆ ใส่ ตัวที่มันไม่ซ้ำนะฮะ โอเคได้ละอันนี้ก็เพื่อนๆก็ตั้งรหัสผ่านฮะ แนะนำให้เป็น ตัวภาษาอังกฤษกับตัวเลขฮะบวกกันครับให้ได้ อย่างน้อย8ตัวนะฮะ โอเค ก็ข้างล่างนี้ก็ยืนยันอีกทีนึงครับรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งเหมือนข้างบนเลย โอเคครับ ส่วนวันเกิดก็ใส่ลงไปครับ โอเค เพศครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ โอเคครับเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้เป็นเบอร์ตัวเองเลยนะฮะคือเขาจะส่ง หลังจากที่เรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะส่ง ชุดรหัส1ชุดนะครับมาที่โทรศัพท์ของเราเพื่อยืนยันตัวตนนะฮะ ส่วนอีเมลตรงนี้คือเป็นอีเมลที่ เพื่อนๆใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ก็ จำเป็นต้องใส่ไหมก็ไม่จำเป็นนะฮะหรือจะใส่ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Gmail Hotmail อะไรต่างๆเนี่ยฮะ ที่ใช้อยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ผมก็ไม่กรอกแล้วกันนะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ เป็นการยืนยันว่า เพื่อนๆไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ก็ ไม่ต้องพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็แค่ติ๊กถูกตรงนี้เข้าไปครับ ครับเราจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ลงไปตำแหน่งที่อยู่ครับ ประเทศไทยครับ ครับใครอยู่ประเทศไหนก็เลือกประเทศนั้นนะครับ แล้วก็ติ๊กยอมรับครับ เงื่อนไขนโยบายของ Google นะครับ ตอนนี้ก็ตรวจสอบรายละเอียดนะครับ ว่ากรอกครบหรือยังมีการฟ้องตรงไหนบ้าง ถ้าไม่มีก็กดขั้นตอนต่อไปเลยครับ เนี่ยฮะ ทาง Google ให้ยืนยันตัวเลขเบอร์โทรนะครับ ว่าใช่เลขนี้ไหม ก็แต่ถ้าเผื่อเลือกอีก ช้อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการที่ให้ Google เนี่ยโทรมาบอกรหัสเองนะฮะโดยที่ไม่ต้องส่งข้อความ แต่เราเลือกข้อความเนี่ยครับสะดวกดี ครับ แล้วก็ ตรวจสอบตัวเลขว่าถูกต้องก็ทำต่อเลยฮะ เนี่ยฮะรอสักครู่ครับ เดี๋ยวจะส่ง เสียงข้อความมาแล้วฮะ ผมก็จะกดดูข้อความ เนี่ยฮะ Google ก็จะส่งรหัสมา 6 ตัวนะฮะ เราก็กรอกลงไปตรงนี้ โอเคครับ ถูกต้องครับ ก็ทำต่อครับ รอสักครู่ครับ ในส่วนของหน้านี้เป็นหน้าของGoogle Plus นะครับ ก็จะเป็นโซเชียล เน็ตเวิร์กก็คล้ายๆกับ Facebook นะครับ แต่ก็เป็นพวกแวดวง ถ้าเพื่อนๆยังไม่สนใจก็ให้ข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะสมัคร Gmail เท่านั้นนะฮะก็ข้ามขั้นตอนไปเลยครับ รอสักครู่ครับ มาแล้วครับ เพื่อนๆก็เข้านี้ครับ เข้าสู่ Gmail เลยครับ เราได้หน้า Gmail มาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการแนะนำว่าระบบ Gmail ใช้ยังไงอะไรยังไงครับ ก็ อ่านดูคลิกดูให้คุ้นนะ ก็ แต่ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ง่ายๆ พวก ถ้าเพื่อนๆใช้ Hotmail ได้ก็คล้ายๆกันนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ